เหตุการณ์กบฏในสโตนเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกระทันหัน แต่ก็ช่างเถิดสำหรับเขาพวกในสโตนไม่ต่างจาก
สำหรับเขาพวกในสโตนไม่ต่างจากพวกมดปลวกหรอก แต่ตอนนี้เรายังตั้งทำศึกกับศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุด อยู่นั่นคือโกเอเซีย เอลวางแผนการมานาน กรีนแลนด์ได้ส่งแม่ทัพของตนถึง สาม คนจาก ห้า ประกอบไปด้วย แม่ทัพบูนโก เชอริต้า และสุดท้าย แม่ทัพพายแนป ฉายา เดอะไจแอนได้นำกองทัพกว่า สองหมื่นห้าพัน นายขึ้นเรือรบไปยังโกเอเซีย
ยุทธการดราก้อนซี ทหารเอลฟ์ได้นำกองทัพบุกยึดฐานทัพบนเกาะกาย เกาะเล็กๆที่อยู่ใกล้เมืองดราก้อนเซีย แม่ทัพบูโก้กับแม่ทัพใจแอนได้นำทหารฟินดาพลขึ้นฝั่ง บุกโจมตีป้อมปราการบนเกาะฐาน เหล่าทหารในฐานถึงแม้จะมีจำนวนน้อยกว่า แต่ก็พยายามต่อสู้กับโดยทุกอย่างที่มี ไม่ว่าปืนใหญ่หรือกำลังพล แต่พวกเอลฟ์กลับใช้เครื่องกลทำลายประตูเมือง จนทหารเอลฟ์บุกเข้าทูปราสาทได้ การต่อสู้ดำเนินอย่างดุเดือด ในศึกนี้แม่ทัพใจแอนคือปีศาจร้ายในศึกนี้ไม่มีใครหยุดเขาได้ จนฝ่ายน้ำเงินถึงกับหวาดกลัว ไม่กล้าเข้าใกล้ แถมซ้ำร้ายหัวหน้าหน่วยของพวกเขายังโดนแม่ทัพบูโก้จัดการไปอีก บวกกับจำนวนที่ต่างกันทำให้พวกเอลฟ์บุกยึดตัวปราสาทได้เหล่าทหารฝ่ายมนุษย์ได้ถูกจับ โดยปกติเหล่าทหารพวกนี้คงโดนจับเป็นเชลยใช้แรงงาน ไม่ก็ใช้เป็นตัวประกันต่อรอง แต่ไม่ใช่กับพวกเอลฟ์ในศึกนี้ ไม่มีคำว่าเมตตา เอลฟ์จัดการทหารทั้งหมด หลังจากนั้นเรือรบไวท์เบิร์ดของแม่ทัพเชอริต้าหกลำ ล้อมเกาะกายเอาไว้ สาเหตุที่เอลฟ์ทุ่มกำลังยุทธขนาดนี้ เพราะเกาะนี้สำคัญมาก เพราะมันสามารถเปลี่ยนเส้นเขตแดนทางทะเลบาบาร็อกเซีย แถมยังใช้เป็นฐานทัพได้อีกด้วย พอนี้พวกมันจะเอาเกาะนี้ต่อรองแลกกับการเปิดเส้นทางการค้า แต่ว่าทันใดนั้นได้มีกระสุนปืนใหญ่ยิงใส่เรือรบที่ล้อมเอาไว้ ปืนใหญ่มาจากชายฝั่ง คือทหารจากเมืองดราก้อนเซีย พวกเขายิงอย่างต่อเนื่องทำให้แม่ทัพใจแอนจงนำทหารเตรียมขึ้นฝั่งไปจัดพวกมัน พวกเอลฟ์สามารถนำกองทัพขึ้นฝั่ง ถึงแม้กองทัพบนฝั่งจะมีจำนวนมาก แต่ก็ยังเอาแม่ทัพใจแอนไม่ลง ใจแอนได้จัดการทหารพวกนั้นจนเละเทะ จนทหารพวกนั้นต้องถอยไป ผู้ทหารเอลฟ์ไล่ตาม แต่ทันใดนั้นได้มีอัศวินคนหนึ่งวิ่งไปหาแม่ทัพใจแอน ใจแอนใช้ค้อนทุบไปที่อัศวินคนนั้น ที่ใจแอนเสียงดังสะท้าน แค่หมัดเดียวเท่านั้น แม่ทัพใจแอนถึงกับล้มลงไป ทหารทั้งสองฝ่ายหยุดนิ่ง อัศวินคนนั้นคือชาลี แม่ทัพแห่งเมืองดราก้อนเซียมาถึงแล้ว ในขณะที่พวกเอลฟ์กำลังตกใจอยู่นั้น ก็ได้มีกระสุนปืนใหญ่ลงมากลางวงพวกเอลฟ์ ตุ้ม ทันใดนั้นได้มีเสียงเครื่องจักรดังขึ้น พวกมันถึงกับตกใจกับสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันคือไลออนแทงรถถังไอน้ำ และผู้นำขบวนรถถังเหล่านี้คือ แม่ทัพซูก้า แม่ทัพแห่งเมืองเลโอเซีย พวกเอลฟ์ไม่ได้ทันตั้งตัว ขบวนรถถังได้ระดมยิงใส่พวกทหารเอลฟ์จากพินาศ แม่ทัพซูก้าและชาลี พวกเขาจัดการทหารเอลฟ์จนมันต้องขึ้นเรือหนีไป